สวัสดีจ้า
จ้า
<laughs> ยายสวัสดี
มื้อนี้พาคุณยาย พาแม่บ่าวไส้มาทำซ่าผักกันนะจ้ามื้อนี้
ป้าพักครับ
ซ่าผักกินกับ คุณยายเนาะจ้า
ครับผม
นี่
เดี๋ยวเก็บดอกข่างมาในป่าเนาะตอนนี้
จ้าเก็บดอกคั่งมีผักยังไงบ่าวไส้ของมึง
อืม นี่ดอกข่าง
มีดอกคั่งมีผักเพียฟานแล้วก็
ครับ
มีใบเมียงเนาะจ้าใบเมียงแล้วก็ผักกาดเนาะ
ใบเมี่ยงครับ อากาศ
แล้วก็ใส่บักกอกนำจ้า
อ่อน ครับผม
ต้มต้มต้มปลาทูตำป่นแล้วก็เอาลง
ครับ
ลงใส่นี่แหละจ้ะเป็นน้ำน้ำปลาเนาะ
ครับ ครับผมเดี๋ยวมาใส่เอาปลาทูไปต้มกันเนาะ ครับ ครับสาม
ตอนนี้ซอยผักก่อนเนาะ
ครับ
มันก็ผู้หญิง มันก็ผู้หญิงตัวเอาบ่คน
เนาะ อืม ครับยายกำลังใส่ผักเนาะ เดี๋ยวปลาทูไปต้มกันนะครับ
ยายใส่ผักช่วยให้สาวแนซอยเนี่ยเนาะจ้ะ
ปลาทูลงต้มกันนะครับนะปลาทูเค็งครับ เอาแป้งน้ำซาปะซาพักเนาะ
ใส่ห้าใส่กะปินี่นะ
ครับ
ฮ่าฮ่า
นี่
นั่งเธอได้ก็นั่งเลย
ต้ม ใส่ตะไคร้เนาะใส่ตะไคร้ครับต้มแก้ขาวครับ พอแล้วบอกเนาะ
อืมนักแล้วเนาะ
ครับ
พออยู่เสียง
เดี๋ยวเราจะคั่นคั่นกันเนาะ คั่น คือน้ำฝาดมันออกครับ น้ำฝาด
เอาไปนวดไปบีบในน้ำเนาะ
เอาไปนวดครับ
ไปแบบ
น้ำฝาด
บีบบีบ
ฝาดใบเมี่ยงใบชาใบนะครับ ใบผักชีฟานครับ
บีบให้ผักมันอ่อนนะจ๊ะบอกง่ายๆก็คือไปนวดจังซี่นี่บีบบีบ
ครับ ครับดอกด้วยเนาะมันนวด
ให้มันอ่อน
มันอ่อนแล้วก็ให้น้ำฝาดมันออกด้วยครับ มันจะได้แบบฝาดเกินไปเนาะ รสชาติมันจะได้อร่อยครับ นี่ครับปลาทูเขาต้มเสร็จแล้วเนาะ เดี๋ยวเราจะ ใส่ใส่ตำ ตำน้ำพริกเป็นน้ำมันเนาะน้ำซาพักครับ
ปนใส่ปนนั่นแหละบ้าน
อืม ครับ
ทางอีสานเอิ้น
ปนพี่น้องตั้งเหนือว่าจะหู้ดีครับเนาะ
<laughs>
น้ำซาพัก น้ำปลาทูก็ได้ครับน้ำ
ปลากระป๋องก็ได้เนาะ
ปลากระป๋องก็ได้ครับ อันนี้ผักที่เรากั้นแล้วเนาะสันแน่เนาะ มีผักกาด
จ้า
ดอกคั่งครับ
ผักเพี้ยฟานตัวเนาะ
ผักเพี้ยฟานครับ ดอก
แล้วก็
ใบเมี่ยงครับ
ใบเมี่ยง ดอกกุหญ้า
<laughs> ดอกปูหญ้า
ผักกุหญ้า
ผักปูหญ้าตัวที่เป็นน้ำๆหน่อยเนาะ
ผักกุหญ้า ผักกาดหญ้าแล้วไทยอีสานเขาหัว
ครับ ผักกาดหญ้า
อืมก็ไม่ติดตัว มันก็อืม
ยายดังไฟเริ่ม หนาวแล้วแรงมาเริ่มเย็นแล้วเนาะยายเนาะ
ยายอยู่แต่กับเตาไฟว่ะ <laughs> ยายไม่ไปไหนหรอกยายชอบทำกับข้าวอ่ะ
<laughs> อันนี้น้ำมันเนาะแต่เนี่ยน้ำต้มปลาเราจะ ตามน้ำพริกเราจะ ละลายใน
เราใส่เอาบกกอกให้ค่ะ
กอกเนาะ
อืม
ใส่บะกอกหน่อยเนาะ
ล้าง เอาบกกอกไปล้างให้ก่อนมา
ครับ บะกอกไปล่าง
ใส่จักหน่วย
ใส่หน่อยเดียวพอเนาะ
เกี่ยวกับยัง
ครับ ใส่บะกอกด้วยเนาะใส่ล้ำครับ
ช่วงที่
ผมครับใส่ปลาห้าให้หน่อยเนาะ
ใส่ห้าหน่อยนึงใส่ชูรสเนาะจ้ะ
ขวดครับ ครับ
หาชูรสซึ่งขาดบ่ได้
รสดี ครับ
นี่จ้ะน้ำปลาเราก็เอาใส่เนาะ นี่เนาะผักมันก็ซอยซอยบักกอกใส่น้ำเนาะจ้ะ สาผักทางเหนือเพิ่นใส่บักกอกนำ นี่แหละจ้ะ
ล้ำดีครับใส่ประกอบเนาะ งั้นนี่ประกอบกำลังจะเริ่มออกละ
ก็เอาน้ำปลาลงเลยเนาะ
น้องน้อง ครับ น้ำปลาลงเลย
เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้าแค่นี้แหละ
เดี๋ยวคนๆกันเนาะ
ใช่เนี้ย
ทางทางบ้านสาวแนทก็บ่ได้ทำอย่างนี้เนาะทำอย่างนี้ก่อน
บ่บ่
อืมคนละสูตรเนาะ
บ้านสาวแนทบ่เคยกินจักเทื่อเด้อแบบนี้
<laughs>
<laughs> แต่มีแต่แจ่วกับผัก
อืม ทางเดี๋ยวมันจะซ่าเนาะ
ผักมันหลายกว่าน้ำหรือเปล่าเนี่ย
ซ่าครับ ครับ เอาน้ำใส่แหมก็ได้สัน จิ้มจิ้มเขาก่อนเดี๋ยวถ้ามันจางก็ใส่ห้าหน่อยเนาะ
เจ้า
ซาพักนี่ขาด ขาดหมูกรอบมาได้เนาะ
ใส่แทนมะนาวบ่ จริงๆเขาก็
หมูกรอบนี่มันรสชาติมันออกจากมันอย่างเปรี้ยวๆออกหวานไงมัน ทำหวานลิ้นครับ
อืม อร่อยแล้วจ้ะ เขาแน่ว่าจักพอดีแล้วเด้
พอดีแล้วเนาะ เอาผัก ป้อมใบหอมใส่หน่อยครับ เอาผักชีเนาะ
เฮ็ดครัวนะคุณยาย
<laughs>
ใส่ผักหยังก็ใส่เนาะ
ครับ
มันหอมผักกาดหน่อยๆจ้ะเขาเอามาสา นี่อาหารของทางเหนือนะจ๊ะเนาะ
ครับ
แค่นี้ก็อร่อยแล้วเพิ่นว่า อ้าวไปกินข้าวกันเลย
เมนูซ่าผักครับวันนี้ ครับ ชวนปีจะนอกกินข้าวแลงด้วยกันเนอร์นะครับ
ค่ะ
กับซาผักเนาะ ครับยำปลาแห้งกับยายยำปลาแห้งเลยครับ
ยายยำปลาแห้งกับสาผักเนาะจ้ะ
ครับ
สาผักแซ่บๆ
ใส่ดอกคั่งใส่เนาะหลายผักครับสามสี่ผัก <laughs> ผักใบเมี่ยงครับ
หาปลามาใกล้ๆล่ะ
ผักเพี้ยฟานครับ นี่ ยายกินนั่งๆเนอะมันเมื่อได้กินเตือนนะ <laughs> ดอกคั่งจะหมดละ หมดฤดูละครับ มากินด้วยกันครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาพี่ลาน้องไปก่อนเนอร์นะครับไปชมคลิปใหม่ๆวันต่อไปเนาะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับช่องบ่าวเหนือพาลุยนะครับทางเพจทาง YouTube เนอร์นะครับ ครับนี่ลาไปก่อนเนอร์สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
<laughs>
อ่ะกินข้าวด้วยกันมาสัญญาเอิญนะ
แล้วเจอกัน
เอาแห่เข้ากัน
<laughs>